วิชา GenEd คืออะไร จำเป็นต้องเรียนหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบ วิชา GenEd General Education หรือที่เราเรียกกันว่าวิชาศึกษาทั่วไป เป็นวิชาที่ทุกคนจะได้เรียนนอกเหนือจากวิชาในคณะของตนเอง ที่เสริมสร้างความเป็นมนุษย์ให้พร้อมสำหรับโลกปัจจุบันและอนาคต เป็นผู้ใฝ่รู้และมีทักษะ soft skill ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยทุกคนที่เข้ามาจะต้องลงเรียนอย่างน้อย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ หน่วยกิต ขึ้นอยู่กับหลักสูตรของแต่ละคณะ โดยวิชาในหมวดศึกษาทั่วไปจะแบ่งเป็นวิชาบังคับได้แก่ กลุ่มวิชาภาษา กลุ่มเสริมสร้างทักษะการใช้ชีวิต และกลุ่มส่งเสริมทักษะด้านดิจิทัล และที่สำคัญวิชาเหล่านี้ตัดเกรดเป็น S กับ U ดังนั้นนักศึกษาไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าวิชา GenEd จะไปฉุดเกรด และส่วนที่เหลือคือส่วนของวิชาเลือก ซึ่งนักศึกษาสามารถเลือกลงได้ตามความสนใจของตัวเองเลย แอบกระซิบว่าวิชา GenEd มีมากกว่า สองร้อย วิชา ซึ่งทุกวิชาของ GenEd จะช่วยเสริมสร้างทักษะทางด้านการคิด การบริหารและการพัฒนาตนเอง ทักษะการจัดการ และภาวะการเป็นผู้นำ และกลุ่มทักษะภาษาและการสื่อสาร สำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อาจจะยังงง และก็ไม่รู้ว่าตัวเองต้องเรียนวิชาอะไร หรือควรเลือกวิชาไหนดี ทางสำนักวิชาศึกษาทั่วไป ก็ได้มีการจัดหมวดหมู่รายวิชาไว้ตามกลุ่มอาชีพแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Employee Self Employed Business Owner Investor และทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นี้เลย ส่วนน้องๆคนไหนที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิชา GenEd อยู่แล้วก็ สามารถมาติดต่อได้ที่ตึกอธิการบดีชั้น สิบ ที่สำนักวิชาศึกษาทั่วไปได้เลยค่ะ และวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย